Madduck รีวิวมาแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หน้าเบลอ แต่ว่าแหวนจะชัดนะคะ วันนี้มีรีวิวแหวนผู้ชายรุ่นใหม่มาฝากกันค่ะ ลูกค้า inbox เข้ามากันคับคั่งเลย อยากเห็นรายละเอียดงานแบบชัดๆนะคะ มาจัดจัดให้รุ่นนี้รหัสสินค้านะคะ อาร์ จี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เพชรกลางตรงกลางนะคะ สามสิบห้า ตังโดยประมาณถ้าเทียบกับเพชรแท้นะคะ แล้วก็ตรงบ่าข้างฝังข้างละสามเม็ด โอเค อาร์ จี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ งานที่โชว์อยู่ตอนนี้เป็นตัวเรือนเงินแท้นะคะ ชุบโรเดียม ส่วนเพชรที่ใช้เป็นเพชรสังเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่เพชรแท้นะคะ แต่ตัวของเพชรเนี่ยจะเป็นเกรดของโรงงานเองนะคะ จะพยายามที่จะทำให้แสงเหลี่ยมเงาความสวยงามคล้ายเพชรแท้มากที่สุด เพื่อที่ลูกค้าจะสามารถไปใส่ทดแทนได้ในราคาประหยัดค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าตอนใส่เข้านิ้วเป็นยังไง แต่อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเข้านิ้วนิ้วนิ้วผู้หญิงจะแบบนิ้วเล็กกับผู้ชาย แต่ว่าดูเอาไว้เป็นไอเดียเผื่อลูกค้าจะไปจินตนาการต่อค่ะ ว่าเวลาเข้านิ้วตัวเองแล้วมันจะประมาณไหน ประมาณนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จัดว่าหล่อเลยทีเดียว ก็จะมีความเรียบหรูค่ะ ดูภูมิฐานใส่ได้ทุกวัน เข้าได้กับทุกชุดนะคะ โดยดีไซน์ไม่ได้แบบ เอ่อ เวอร์วังอลังการอะไรมากนักค่ะ โดยสไตล์การฝังเพชร ก็จะฝังเข้าไปในตัวเรือน อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ จัดว่าหล่อ จัดว่าหรูค่ะ รุ่นนี้ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสนะคะ สำหรับ อาร์ จี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า รุ่นใหม่ตอนนี้ของเข้าสต็อกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมส่งเลย ถ้าเกิดว่าใครถูกใจกดสั่งได้ทางเว็บไซต์ หรือ Official Line นะคะ แอด มีแอดด้านหน้า แล้วก็ Madduckjewels เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ อาร์ จี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ